ทำไมธนาคารกลางต้องเป็นกลาง ในเกือบทุกประเทศ ธนาคารกลางจะเป็นอิสระจากรัฐบาล และแม้ทั้งคู่จะมีเป้าหมายในการดูแลเศรษฐกิจเหมือนกัน แต่ก็แยกกันตัดสินใจเรื่องนโยบายที่จะใช้ แล้วทำไมธนาคารกลางต้องเป็นอิสระ ตามทฤษฎีแล้ว ธนาคารกลางควรเป็นกลางหรือเป็นอิสระก็เพื่อ 1. ป้องกันไม่ให้ใครมาบิดเบือนนโยบายทางการเงิน ซึ่งอาจกระทบเสถียรภาพทางการเงินและเศรษฐกิจได้ เช่น ถ้ารัฐบาลมีหนี้เยอะและให้ธนาคารกลางพิมพ์เงินใช้หนี้เรื่อยๆ ก็จะทำให้มีเงินในระบบมากเกินไปจนเกิดเงินเฟ้อสูง 2. สร้างความโปร่งใส พอไม่มีใครได้ผลประโยชน์เบื้องหลัง ธนาคารกลางก็น่าเชื่อถือมากขึ้น และพอคนเชื่อมั่นในธนาคารกลาง ธนาคารกลางก็สามารถโน้มน้าวพฤติกรรมของคนได้ผ่านการสื่อสาร เช่น ถ้าประกาศว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ คนที่เชื่อว่าดอกเบี้ยจะสูงขึ้น ก็จะเอาเงินไปฝากเอากำไรแทนการใช้จ่าย ซึ่งการใช้จ่ายที่ลดลงนี้อาจช่วยให้เงินเฟ้อลดลงได้ โดยที่ยังไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยจริงๆด้วยซ้ำ 3. ให้ธนาคารกลางโฟกัสเรื่องการสร้างเสถียรภาพทางการเงินได้อย่างเต็มที่ จะได้ไม่ต้องโดนกดดันจากหลายฝ่าย ซึ่งรายงานจาก IMF พบว่าในช่วง100 ปีที่ผ่านมา ธนาคารกลางในอเมริกาใต้ สามารถควบคุมเงินเฟ้อได้ดีขึ้นเมื่อมีความอิสระมากขึ้น